สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ครั้งนี้เรามาเจอกันในหน้าร้อนนะครับผมช่วงต้นพฤษภาคมนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ออกไปไหนกันมาเลยนะครับผมอยู่บ้านมันก็โอ้โหน่าเบื่อนะฮะบวกกับอากาศร้อนๆเนี่ยคงไม่มีใครอยากออกไปจากบ้านกันแน่นอนนะครับผมทริปนี้นะครับเราจะออกกันไปข้างนอกนะครับโดยการขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจกันไปนะฮะผ่าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยโอ้โหช่างเป็นอะไรที่โคตรท้าทายเลยฮะ
โอ้โอ้โอ้แดดรุนแรง สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ออกจากบ้านกันมานะฮะ ก็ หาที่พักผ่อนหย่อนใจ พักสมองกันหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ รู้สึกว่าอะไรๆมันก็จะหนักหนากันเหลือเกินนะฮะ แต่ก่อนที่จะออกกันไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะเอารถไปดึงโซ่กันหน่อยนะฮะ พอดีไม่มีเครื่องมือก็เลย จะเอาไปที่ร้านกันหน่อยนะครับเป็นร้านพี่ที่ผมเคยไปป่ายางแรกๆนู่นออกรถได้สามสี่วันยางรั่ว <laughs> ออกไปกันหน่อยไม่ได้นัดคิวแกด้วย ไปดูที่ว่าร้านแก คนเยอะหรือเปล่า แดดวันนี้ถือว่ารุนแรง ตอนนี้ ผมเปิดชิลก็น่าจะแสบตามากครับเหมือนดวงอาทิตย์แม่งอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆหัวเลยเนี่ย ถนนขาวโพลนไปหมด วันนี้ใส่ชิลประหลอดมาก็เลยรู้สึกว่าเออ ร่มเย็นร่มรื่นกันไปหน่อยนะครับเดี๋ยวก็แวะไปเติมน้ำมันกันสักนิดหนึ่ง นะครับวันนี้มี plan น่าจะขี่กันหลายกิโลอยู่ เพราะเห็น พี่ๆ biker ก็ออกลั่นกันแต่เช้าวู้ว้าววู้ว้าว เราก็ได้โอกาสออกกันไปบ้างนะฮะ ถือว่าไปพักผ่อนซะหน่อยคลายสมองนะครับ เอาเอาอะไรไหลบาว ใครข้ามถนนก็รบกวนนะอย่ายึกยักยึกยักนะครับวิ่งก็วิ่งไปเลยนะฮะ รถที่แช่ขวาก็เหมือนกันนะครับถ้าพี่แช่พี่แช่ไปเลยนะฮะไม่ใช่เห็นผมมาแล้วพี่หลบซ้าย ผมก็กะไม่ถูกนะครับ ถ้าพี่จะแช่พี่แช่ไปเลยเดี๋ยวพวกผมหลบเอง หรือคันอื่นเขาก็หลบเองอะฮะครับเติมน้ำมันกันหน่อยเติมน้ำมันกันอีกแล้วเมื่อวานเพิ่งเติมไปสองร้อย ขี่ไปกินข้าวนครนายก กลับหมดเย็ดเป็ด น้ำมันโคตรถูกถูกก็เหี้ยแล้ว ปวดใจเติมน้ำมันทุกครั้ง พี่ก็คงบอกคงมาอีกแล้ว เมื่อวานมันก็มาแล้ว เก้าห้าเต็มถังจ้า
เก้าห้าเหรอคะ
ครับเต็มถังครับ
เท่าไหร่คะ
เต็มถัง
เต็มถัง
โอนได้ใช่ไหมวันนี้
ได้
ได้เนาะ <laughs> กลัวระบบเสียโอนไม่ได้ไม่ได้กดเงินสดด้วย เต็มถังห้าร้อยดูดีครับขากลับจะเหลือกี่ขีด ซอยหน้าอำเภอวิหารแดงนะฮะ ซอยหน้าอำเภอวิหารแดงเรามาตามหาร้านพี่แมนกันนะครับ เหมือนเมื่อก่อนแกเปิดร้านอยู่ตรงสี่แยกแกมาเปิดด้านในซอยนี้วันนี้แกเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ร้านพี่แมนอยู่ไหนจ๊ะร้านแก ดูแลนี่ไงเจอแล้ว ร้านพี่แมน มาให้แกดึงโซ่สักหน่อย วับ วับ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  เอา ดึงโซ่ให้หน่อยครับโซ่มันหย่อน
และสำหรับใครที่อยู่ในโซนของอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับ ที่นี่นะครับเป็นศูนย์บริการที่มีเครื่องมือครบครันนะครับ สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับ โดยมีน้องแมวนอนรอต้อนรับอยู่ข้างหน้านะครับ รอให้เราจกพุงอยู่นะฮะ
ตั้งโซ่เรียบร้อยนะครับ ออกเดินทางกันต่อได้สำหรับใครที่อยู่โซนวิหารแดงอยากหาร้าน service บิ๊กไบค์ดีๆนะครับนี่นะครับร้านพี่แมนนะฮะ แกให้คำแนะนำได้ดีนะครับผมแล้วก็ ทำไวนะครับแต่คิวแกอาจจะเยอะหน่อย <laughs> ก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับใครจะมา service อยู่แถวๆนี้นะครับก็มาได้นะฮะ ไปออกเดินทางกัน โอ้โห พอโซ่ตึงแล้วก็ขับอย่างมันนะครับ บิดตามมือบิดเป็นมาไปห้าเราเดินทางกันต่อเมื่อกี้ระหว่างที่รอแกดึงโซ่นะครับ จะเปิด จี พี เอส ดูว่าจะไปไหนแล้วหน่อยก็ทำไวเกินนะครับอย่าลืมนะครับร้านพี่แมนเซอร์วิสนะฮะวิหารแดงนะครับโอ้เย่ใครที่ มีบิ๊กไบค์อยากจะมา service นะครับก็มาได้นะครับรถ ที่ไม่ใช่บิ๊กไบค์นะครับสกูตเตอร์ พี ซี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ก็มาได้นะครับไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากร้านแกนะแต่ผม มาใช้บริการแกรอบสองรอบแล้วแกให้คำแนะนำได้ดีมาก ชอบนะฮะก็เลยถือโอกาสช่วยๆแกนะครับโปรโมทนะฮะใครอยู่วิหารแดงก็มาได้นะครับผมวันก่อนดูสระน้ำผุดปากช่องอ่ะที่เขาเป็นน้ำสีฟ้าๆก็อยากรู้นะเออน้ำมันสีฟ้าๆยังไปดูกันหน่อยดีกว่ามั้ง ไปไปหาดูกันหน่อยดีกว่า สระน้ำผุดปากช่องนี่เราก็ต้องมีทางลัดครับ ในการเดินทางไปเส้นมิตรภาพ เรามีทางลัดนี่นี่คือทางลัด โย่ และนี่ก็คือทางลัดอ่า แต่สิบล้อไม่น่าเข้ามานะ
หลังจากนี้นะครับผมก็จะเดินทางผ่านเส้นทางลัดระหว่างอำเภอวิหารแดงเพื่อไปทะลุยังอำเภอชะอมนะครับโดยเส้นทางนี้นะครับสามารถทะลุไปยังอำเภอแก่งคอยและอำเภอบ้านนาของจังหวัดนครนายกได้นะครับ
ทุกคนครับและตอนนี้ก็ เตรียมจะเข้าสู่แก่งคอยเซอร์กิต <laughs> แก่งคอยเซอร์กิตเส้นทางลัดไปยังถนนมิตรภาพแต่รถอาจจะมีรถใหญ่เยอะหน่อยนะฮะเพราะว่ามันเป็นเส้นที่ตัดเมืองเนาะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปกัน
หลังจากที่ผ่านเส้นทางลัดมาแล้วนะครับก็ออกมาสู่อำเภอแก่งคอยเพื่อที่จะเดินทางไปยังเขาใหญ่นะครับโดยเส้นทางนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นเส้นทางที่ผ่านภูเขานะครับโดยแถวนี้เนี่ยจะมีรถใหญ่เยอะแยะมากมายใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ ส่วนตัวผมที่มาในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันธรรมดานะครับสังเกตได้ว่าขนาดวันธรรมดาเนี่ย ยังมีรถเยอะขนาดนี้นะฮะใครที่มาวันหยุดเนี่ยต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันหน่อยนะครับ และผมก็ได้เดินทางมาถึงน้ำผุดปากช่องแห่งนี้นะครับ น้ำผุดปากช่องแห่งนี้นะครับ เป็นที่ที่ผู้คนเนี่ยจะแวะมาพักผ่อนและเล่นน้ำหลบร้อนกันนะครับ นอกจากจะเล่นน้ำแล้วนะครับ ที่นี่เนี่ยยังสามารถพายเรือหรือชมวิวรอบๆนะครับ หรือชมวิวความสวยงามของผืนน้ำที่เป็นสีน้ำมรกตนะครับผม ส่วนใครที่จะมาเล่นน้ำที่นี่เนี่ยมีข้อควรระวังนะครับว่าห้ามดื่มน้ำไปนะครับ เพราะน้ำที่นี่เนี่ยเป็นลักษณะมีด่างสูงนะครับผมไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ มาแวะพักผ่อนแล้วก็เตรียมเดินทางกันต่อครับ
เราไปถ่ายรูปที่หน้าทอสคาน่ากันแล้วก็ มุ่งตรงกลับสระบุรีกัน <laughs> วันก่อนออกมาจะไปทอสคาน่าก็นะฮะอากาศช้ำๆเมฆฝนเมฆอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด <laughs> พี่พี่ biker พี่พี่ biker เจอ biker ต้องพยักหน้าทักทายกันนะครับ มิตรภาพอะเนาะรู้จักไม่รู้จักก็ต้องพยักหน้ากัน เมื่อกี้ก็เจอน้องๆกลุ่ม R น่าจะเป็น R Series เนาะเพราะมีรวมหลากหลาย R มากเลย มาทักทายกันนะครับน้องๆขี่มาจากโคราชเดี๋ยวเราจะไปจอดหน้าทอสคาน่าหน้าหอเอ็นแล้วก็ถ่ายรูปอันนี้ก็ติดไฟแดงแยกอะไรก็ไม่รู้เอาไฟเขียวแล้วครับ อ๋อ เอ ดี วี ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้ากิโลเมตรพักก่อนพักผ่อนอะไรวะเนี่ยป้ายอะไรวะเนี่ย
ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับสำหรับชาว biker ทั้งหลายนะฮะใครที่แวะเวียนมายังโซนของเขาใหญ่แล้วนะครับก็คงจะอดแวะไม่ได้นะครับที่จะมาถ่ายรูปหน้าทอสคาน่าวัลเล่นะครับผมทอสคาน่าแห่งนี้นะครับข้างในเนี่ยมีทั้งโรงแรมร้านอาหารและสถานที่เที่ยวนะครับ ใครที่สะดวกที่จะไปเที่ยวด้านในเนี่ยก็สามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้นะครับหรือจะไปหาอาหารกินอร่อยๆข้างในได้นะฮะ ส่วนผมเนี่ยก็คงจะต้องแวะแค่ถ่ายรูปด้านหน้านะครับเพราะผมเนี่ยสู้แดดไม่ไหวจริงๆดูแดดด้านหลังสิฮะโอ้โหโคตรร้อนเลย
ไป ตอนนี้ก็ออกจากเอ่อทอสคาน่าแล้วนะฮะแวะมาถ่ายรูปแค่นั้นแหละตอนนี้มันยังไม่เย็นเลยมันน่าจะบ่ายเดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่ง อ่าน่าจะเป็นจุดชมวิวบ้านท่าลิศนะฮะที่ อยู่แถวแถวเขื่อนป่าสักแล้วก็ชอบมีน้องแกะวิ่งมาดุกดิกดุกดิกดุกดิกจะไปหาปั๊มก่อนไม่ไหวแล้วเยี่ยวจะแตก
หลังจากที่ออกจากทอสคาน่านะครับผมก็เดินทางต่อมายังอำเภอมวกเหล็กนะฮะโดยผ่านเส้นทางที่ผ่านหุบเขาผ่านธรรมชาตินะครับโดยถนนเส้นนี้เนี่ย เป็นแหล่งสุดฮิตของชาว biker นะครับโดยลักษณะถนนเนี่ย เป็นเส้นทางที่ผ่านหุบเขาและโค้งเยอะนะครับ สายที่ชอบเล่นโค้งเนี่ยเขาจะชอบมาเส้นนี้กันนะครับก็ถือได้ว่าที่นี่เนี่ยเรียกว่ามวกเหล็กเซอร์กิตได้เลยทีเดียว
ต อนนี้ก็ จาก ปากช่องจากเขาใหญ่เนาะก็เดินทางกันมาใกล้จะถึง บ้านท่าลิดแล้วนะฮะ ก็ข้ามมาประมาณโอ้หลายกิโลอยู่นะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว เออตอนนี้เป็นบ่ายสามครึ่งโอ้โหแดดกำลัง นรกจัดเลย อืมแดดกำลังแบบ อ่าฮะดูเปิดมือถือดู โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง แดดแรงมาก แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรก็เดินวนหาของกงของกินกันก่อนนะครับ ห้าร้อย meter turn left แถวแถวบ้านท่าอะไรเขาเรียกท่าอะไรวะ ท่าลิศเออ ก็จะมีของกินขายเดี๋ยวหาของกินแถวๆนั้นขายของกินทุยขายทำไมล่ะ ก็จะหาของกินแถวๆนั้น แล้วก็ รอร่มๆ แดดร่มลมตกก็ไปเล่นกับน้องแกะ วะ เล่นกับน้องแกะน่ารักเชียร์น่ารักเหี้ยอะไรล่ะ สี่ร้อย meter turn right เฮ้ยมาถึงตรงนี้ก็เลี้ยวขวานะฮะถ้าตรงไปฝั่งนู้นไม่รู้ไปออกอะไรนะครับผมเคยหลงไปแล้วจำไม่ได้ ให้ไปออกแถว แถวนู่นโรบินสันอ่า continue to three kilometer อะไรวะ เนี่ยฮะเส้นทางก็จะเริ่มร่มเย็นเป็นสุขมองอะไรเบานะครับเห็นน้ำอยู่ไกลๆฝั่งนู้นนะฮะอู้สิบล้อโอ้โหพี่ผ้าใบพี่ เกือบแดกผมไปแล้วน้ำขึ้นปะเนี่ยจะลงไปได้ปะน่ะโอ้วิวสวย เขียวๆเลยเขียวๆเลยมีรถลงไปด้วยเขียวๆเลย แจ่มไปหาอะไรกินก่อนเออรู้แล้ว จี พี เอส มันต้องมีทางลงอยู่แถวนี้ละนาโอ้ยพี่ทำอะไรอะลงลงจริงเขาก็มีที่ให้ลงไปเนาะไปนั่งนึ่ง กัน นะ เนี่ยที่นี่สวย นั่งกันได้นู่นข้างหน้านู่นแหละ ที่ที่น้องแกะเขาอยู่กันตอนนี้ไม่เห็นน้องแกะเห็นน้องวัว เออไปเล่นกับวัวไปเล่นกับควายดีฝ่าถึงแล้วแหละนี่ไงที่รถกระบะขึ้นมา ลงไปไปลงไป ฮึบอืม เราอย่าไปย่อท้อครับเราต้องลงไป ฮู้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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ อ้าว เฮ้ย พวกหายไปไหนน่ะ เราต้องซัดลงไป อ๋อนี่ไงน้องแกะอยู่นี่ เออ เฮ้ยถึงแล้ว เอ้ยถึงแล้วทุกที ไปเล่นกับน้องแก่ดีกว่าไป
ถึงแล้วโคตรร้อน นี่ฉันมาทำไมตอน บ่ายสามครึ่งก็ไม่รู้ แต่เมื่อกี้ก็รถล้มแปะไปหนึ่งครั้งอะ แวะกินน้ำก่อนเดี๋ยวไปเล่นกับ เอ่อน้องแกะดีกว่า ข้างหน้านู่นมีน้องแกะ
ไปไป
ยอดกฐินเหรอครับพี่เนี่ย
ครับ
ยอดกฐินเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อ วัว วัว อืม ไข่มันเริ่ม สำหรับจุดชมวิวบ้านท่าริดนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กับบ้านท่าริด โดยมีทุ่งหญ้า ฝูงแพะและวัว พร้อมวิวภูเขากลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ถ้าได้ยิ่งชมวิวตอนพระอาทิตย์ตกตอนเย็นเนี่ย จะได้เห็นวิวสวยอลังการหลักล้าน แถมบรรยากาศที่นี่เนี่ยเหมาะแก่การปิกนิกสุดๆ และสุดท้ายก็คงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะฮะ สำหรับทริปหน้าผมจะไปไหนนั้น รอชมได้เลยครับ